ฟึบ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ สิบหกจุดแปดห้า ครับ ก็ร่วงตามอะไรนะร่วงตามต่างประเทศกังวลสหรัฐ shutdown ยืดเยื้อก็คือเป็นสงครามเศรษฐกิจระหว่างอเมริกากับจีนเนาะแต่ทีนี้เห็นเขาจูบปากกันแล้วเนี่ยเมื่อข่าวเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหกพัน ล้านบาทครับตรงนี้ชุบนี่ อินโฟเกสให้แนวรับแนวต้านไว้ที่ตรงนี้ครับ ซึ่งพ่อมองว่ามีลุ้นเบรก พันสาม นะ แนวรับจะเป็น หนึ่งสองหกศูนย์ ถึง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ครับแนวต้านจะเป็น หนึ่งสองแปดศูนย์ ถึง หนึ่งสองเก้าศูนย์ ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวที่หนึ่งครับ แอล เอช เอฟ จี
แอล เอช เอฟ จี ราคา เจ็ดสิบหก สตางค์ บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ
แอล เอช เอฟ จี จุดต่ำสุดจะเป็นตรงนี้ครับ เจ็ดสิบสอง สตางค์ของวันที่สิบ ของวันที่ แปด เมษายนครับ แนวรับจะเป็นจุดนี้ครับ เจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ ถ้าหลุดคือจบนะ แต่พ่อมองว่าไม่น่าหลุดเพราะว่ามี banker เก็บครับ banker เก็บ เก้า ตุลาคมนะครับ สะสมแล้วก็เพิ่งมาจุดพลุเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ แนวต้าน ตรงนี้ครับ แปดสิบ สตางค์ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นที่อยู่ในกรอบนี้ครับ แปดสิบสอง สตางค์ ซึ่งดันตัวไปเมื่อวันศุกร์ Time Frame สิบห้า นาที sideway ครับ
แอล เอช เอฟ จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ครับ พอไปอันนี้ยัง อีฟินครับ โห น่ากลัวนะแต่ว่ามี banker เก็บนะ มี volume เก็บนะ เปิดที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ แปดสิบสอง แล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะ sideway นะครับ สำคัญ จุดสำคัญคือตรงนี้แหละครับ แปดสิบเก้า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ เจ็ดสิบหก สตางค์ ก็คือยืนอยู่ตรงนี้ อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ครับ sideway สะสมอยู่ในกรอบนะครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งหก เอ็น วี ดี อาร์ ห้าสิบหก ล้าน volume ซื้อเข้า ยี่สิบเอ็ด ล้าน ขายออก สิบหก ล้าน เอ ที ซี เจ็ดจุดเจ็ด ล้านครับ
แนวรับ เจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบ สตางค์ค่ะ
ตัวที่สองครับ ทาคูนิ
ทาคุนิ ราคา สี่สิบหก สตางค์ค่ะ
ทาคูนิเขามี warrant ด้วยนะ อ่า warrant สองนะครับ จะไม่ผิดนะครับ อันนี้ sideway ใช่ไหม อยู่ตรงไหนแนวรับจะเป็น สี่สิบสาม สตางค์ครับ มี banker เก็บด้วยนะ ต้านก็จะเป็นจุดนี้ครับ ห้าสิบ สตางค์ สำหรับทาคูนิครับ น่าจะในกรอบสะสม จุด rebound จะเป็นตรงนี้ครับ ห้าสิบเก้า สตางค์ครับ banker เก็บวันที่ สิบหก ตุลาคมครับ สำหรับทาคูนิ time frame สิบห้า นาที Sideway ครับ มี volume ด้วยนะ
ซาคุนิ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
เสียงลูกเป็นเปลี่ยน ทรงกราฟสวยเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่หลุดเส้นแดง เปิดที่ สี่สิบห้า สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สี่สิบหก แล้วก็ปิดตรงนี้ครับ เส้นแดงคือ สี่สิบห้า สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ ตอนนี้ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ก็คือ สี่สิบหก ไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ ห้าสิบสอง สตางค์ อาร์ เอส ไอ สี่สิบเจ็ดจุดห้าหกห้าเก้า เอ็น วี ดี อาร์ สิบเก้า ล้านครับ volume ซื้อเข้า หนึ่งแสน ขายออก แปดแสน เอ ที ซี หนึ่งแสน ครับ
แนวรับ สี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สี่สิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ออร่า
ออร่า ราคา สิบห้าบาทสี่สิบสตางค์ บวก เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ไปตามทองนะ แต่ตอนนี้ทองหล่นนะครับ เพราะว่ามีข่าวที่ประธานาธิบดีอเมริกาบอกว่ายังกับจีนยังไม่มีอะไรนะประมาณนี้พอก็มองว่าออร่าน่าจะพักนะครับ จุดพักจะเป็นตรงนี้ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูก่อน นี่ จุดพักจะเป็นตรงนี้ครับ สิบสี่จุดห้าศูนย์ ครับสำหรับออร่า ถ้าหลุดก็มารอที่ สิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์ครับ ก็จ่อ overbought นะ บอกเลยนะครับ ต้าน ต้านจุดนี้ครับ สิบห้าบาทแปดสิบ ครับ ยังไม่ rebound หรอก time frame สิบห้า นาทีปิดสวยครับสำหรับออร่าครับ
ออร่า เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เข้ามาตามเทรนทองนะครับ อ่า ถ้า ถ้าทองบวกเขาก็จะไป ถ้าทอง ตอนนี้ทองหล่นเขาก็จะพักตัวสำหรับออร่าครับ
อีฟิน
อีฟิน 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 เป็นงงๆนะ A U R A ครับ ทรงกราฟจ่อ overbought นะครับ ใช่ไหม เปิดที่ สิบห้า บาทถ้วน ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบห้าจุดห้าศูนย์ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ ครับ เบรกไปทุก อี เอ็ม เอ แล้วครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สิบสี่จุดแปดสาม อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น สิบสี่จุดแปดเจ็ด อาร์ เอส ไอ ใส่แถบแดงได้เลยนะครับ หกสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ครับ เอ็น วี ดี อาร์ เก้า ล้าน Volume ซื้อเข้า สี่ ล้าน ขายออก สอง ล้าน เอ ที ซี สี่แสน ครับ
แนวรับ สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ แนวต้านเป็น all time high เปิด selling ใหม่ไปที่ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนะครับ บี ซี พี จี ครับ
บี ซี พี จี ราคา แปดบาทแปดสิบห้าสตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ
เป็นสายรันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจครับ เกี่ยวกับกลุ่มพลังงานเนาะ แบตเราหมดแล้ว แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับสำหรับ บี ซี พี จี ครับ แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ ซึ่งมองว่าเสี่ยงหล่นเหมือนกันนะครับ แต่เป็นหุ้นสายเก็บปันผลเนาะ ต้านจะเป็น เก้าบาทสิบห้าสตางค์ครับต้านแรกต้านถัดไปก็จะเป็น ตรงนี้ครับเก้าบาทหกสิบสตางค์ time frame สิบห้านาที ปิดไม่สวยครับสำหรับ บี ซี พี จี ครับ
บี ซี พี จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานและสาธารณูปโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ทรงกราฟก็ไม่สวยนะบอกเลยนะครับ สังเกตตรงนี้นะหนู volume volume ที่เป็นน้อยลงเรื่อยๆอืมครับ บี ซี พี จี สูงเข้าไป ชึบรอจังหวะพักนะครับตัวนี้ เปิดที่แปดบาทเจ็ดสิบครับขึ้นไปสูงสุดที่เก้าบาทสามสิบแล้วก็ลงมาปิดที่แปดบาทแปดสิบห้าสตางค์ เบรกไปทุก อี เอ็ม เอ แล้วครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นเจ็ดบาทเจ็ดสิบแปด อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นเจ็ดบาทสิบหกสตางค์ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบหกจุดหนึ่งหกมองว่าสวยนะครับ อาร์ เอส ไอ เอ็น วี ดี อาร์ เจ็ดสิบเก้าล้าน volume ซื้อเข้าสิบห้าล้านขายออกสิบห้าล้าน เอ ที ซี หนึ่งจุดสามล้านครับ
แนวรับ แปดบาทหกสิบห้าสตางค์ แนวต้าน เก้าบาท ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทสิบห้าสตางค์
มีข่าวนะครับมีข่าวจากข่าวหุ้นครับสำหรับ บี ซี พี จี ครับบอกว่าวิ่ง สามเปอร์เซ็นต์ บกแนะซื้อเป้าซื้อเป้าราคา เก้าบาทสามสิบ ครับ ชี้กำไรปีหกเก้าโตแกร่งแล้วก็ พี อี ต่ำด้วยนะครับน่าสนใจนะครับสำหรับสายลั่น แต่พอมองว่าต้องต้องรอพักนะ ตามแนวรับที่เราวางไว้นะเท่าไหร่นะ เก้าบาท
แนวรับ
แปดบาทหกสิบห้าใช่ไหมครับไม่น่าจะหลุดตรงนี้หรอก ครับหมดหุ้นหมดข่าวครับอันนี้ข่าวจากข่าวหุ้นเนาะ หมดหุ้นหมดข่าวครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันจันทร์ครับสวัสดีครับมันมีหุ้นใหม่มาสองตัวนะลูกได้เห็นไหม
สวัสดีค่ะ